สบายดี มื้อนี้วันศีลใหญ่ 15 ค่ำเดือน 11 เป็นมื้อออกพรรษา มีนาก็จะได้ไปที่วัดองค์ตื้อ พอมีนาเข้ามาฮอดตัววัดแล้ว มีนาก็จะเห็นเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหลายอย่าง มีนาเห็นเพิ่นฟ้อนต้อนรับแขก มีนาก็เลยไปขอฟ้อนนำเพิ่นบาดหนึ่ง และมีนาก็ได้ขึ้นมาไหว้พระใหญ่องค์ตื้อ มีนาขึ้นมาไหว้พระใหญ่องค์ตื้อแล้ว มีนาก็ได้ให้ครูบาเพิ่นมัดแขนให้ หลังจากนั้นมีนาก็ได้ลงมาป้อนเหรียญใส่บาตร หลังจากเฮ็ดกิจกรรมแล้วแล้ว มีนาก็จะได้ไปแวะถ่ายรูปจักช็อตสองช็อตก่อนกลับบ้าน.